สื่อการเรียนรู้ วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่อง ละคร ครูผู้สอน คุณครูปานจิตรอดภัย วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบของละครนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าละครกันก่อนนะคะ ละครหมายถึง การแสดงประเภทหนึ่ง ผู้แสดงเรียกว่าตัวละคร มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทละครให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่อง และอาจมีดนตรีประกอบการแสดง มีเนื้อร้องที่ให้ข้อคิดที่แตกต่างกันออกไป ละครจะมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้นะคะ หนึ่ง มีโครงเรื่อง สอง มีแก่นของเรื่อง สาม ลักษณะของตัวละคร สี่ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของละครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าในแต่ละองค์ประกอบมีอะไรบ้าง เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะนักเรียน โครงเรื่องนะคะ โครงเรื่องก็คือการวางแผนกำหนดลักษณะ การกระทำต่างๆของตัวละคร และการลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในละคร ทำให้ผู้ชมเข้าใจได้ว่าตัวละครใดทำอะไร ที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้าง และมีผลสรุปออกมาอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องจนจบเรื่อง ตามความต้องการของผู้ประพันธ์ อันนี้ก็จะเป็น โครงเรื่องนะคะ สองนะคะ แก่นของเรื่อง แก่นของเรื่องก็คือจุดมุ่งหมายสำคัญของละคร ข้อคิดต่างๆที่ผู้ประพันธ์ได้สอดแทรกไว้ในเนื้อเรื่อง เช่น สอนจริยธรรม สอนเรื่องความรัก ความสามัคคี เพื่อให้ผู้ชมได้รับประโยชน์จากการชมละคร อันนี้ก็จะเป็นแก่นของเรื่องนะคะ ต่อไปนะคะ สาม ลักษณะของตัวละคร ในละครแต่ละเรื่องนะคะ จะต้องมีการกำหนดบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละคร ว่าตัวละครนั้นมีนิสัยอย่างไร มีความสัมพันธ์อย่างไรกับตัวละครอื่นๆ ซึ่งการวางลักษณะของตัวละครนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทละคร ว่าต้องการให้ตัวละครนั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไร และจะต้องมีความเหมาะสมกับเรื่องราวและตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวละคร สี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศที่ใช้ในการแสดงก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวละคร เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอารมณ์ ความรู้สึก ความประทับใจ ให้ผู้ชมละครได้ซาบซึ้ง และมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละคร ทำให้ผู้ชมนะคะสามารถรู้สึกได้ว่าตัวละครนั้นอยู่ในบรรยากาศลักษณะนั้นจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ฉากหรือว่า บรรยากาศในการแสดงนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนการเขียนเค้าโครงเรื่องของละครนะคะ การเขียนเค้าโครงเรื่องก็คือการเขียนเนื้อเรื่องตามความสนใจ ความรู้ ประสบการณ์ แล้วก็จินตนาการของผู้เขียน ซึ่งผู้เขียนจะต้องคิดว่าจะเขียนเรื่องมีลักษณะอย่างไร มีตัวละครใดบ้าง โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และมีการสอดแทรกข้อคิด ที่ผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในเนื้อเรื่องที่เขียนนะคะ เรามาดูลักษณะการเขียนเค้าโครงเรื่องนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนของการเขียนเค้าโครงเรื่องนะคะหนึ่งเลยนะคะการเริ่มเรื่อง เป็นการเปิดตัวละครเพื่อบ่งบอกลักษณะนิสัยของตัวละคร ในเรื่องและกำหนดสถานการณ์เพื่อดำเนินเรื่อง สองนะคะปัญหาของเรื่องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครสำคัญของเรื่องเช่นปัญหาความขัดแย้งการต่อสู้เพื่อให้ตัวละครสำคัญในเรื่องต้องดิ้นรนแก้ไข สาม จุดวิกฤตการณ์เป็นความเข้มข้นของเรื่องเป็นจุดสำคัญที่สุดตื่นเต้นที่สุด ทำให้ตัวละครตัดสินใจและสามารถแก้ไขปัญหาได้ สี่ การจบเรื่องคือผลลงเอยหรือจุดจบ ที่ตัวละครแต่ละตัวได้ทำลงไป จะแสดงให้เห็นข้อคิด คติสอนใจ เพื่อส่งเสริมให้เป็นคนดีไม่ทำความชั่ว อันนี้ก็คือลักษณะหรือขั้นตอนในการเขียนเค้าโครงเรื่องนะคะ บทละครสั้นๆ บทละครก็คือเรื่องราวที่แต่งขึ้นสำหรับผู้แสดงที่รับบทบาทเป็นตัวละครนั้น ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องเหมาะสมกับเรื่องราวและสัมพันธ์กับตัวละครอื่น บทละครสั้นๆ เป็นบทละครที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน ซึ่งอาจนำมาจากเหตุการณ์ที่ประทับใจ น่าจดจำ และมีความสร้างสรรค์ เป็นบทละครที่สามารถสอดแทรกและส่งเสริมในเรื่องความมีคุณธรรม ความดี การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม อันนี้คุณครูมีภาพตัวอย่างนะคะ เป็นละครเรื่องปลาบู่ทองนะ เป็นบทละครที่ได้รับความนิยม มีข้อคิดนะ สอดแทรกในเรื่องของการทำความดี อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบทละครสั้นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของละครกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เข้าใจพฤติกรรมของลักษณะต่างๆ เช่น คนดี คนชั่ว คนมีคุณธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนที่ดี สอง ช่วยให้เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน ทำให้อารมณ์แจ่มใส สาม ช่วยฝึกผู้แสดงให้มีน้ำเสียงลีลาต่างๆ เช่น เสียงอ่อนหวานเป็นนางเอก เสียงโหดร้าย ก้าวร้าว เป็นผู้ชาย ผู้หรือผู้ร้าย ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ สี่ พัฒนาสติปัญญาและความคิด เพราะตัวละครในละครทุกเรื่อง จะมีจุดจบหรือบทสรุปตอนท้ายเรื่องว่าถ้าตัวละครใดทำไม่ดี จะส่งผลเสียอย่างไร หรือตัวละครใดทำดี ก็จะได้รับผลดีในตอนท้ายของเรื่องอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของละครที่เราได้ชมกันนะคะ เราสามารถได้ประโยชน์จากการชมละครเนี่ย สี่ข้อนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน เรียนจบแล้วคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ บอกองค์ประกอบของละครว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูดูนะคะ อ่า ไม่ยากใช่ไหม คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามคุณครูด้วยนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ